จะเล่าให้ฟังเรื่องการทำงานของเครื่องเร่งอนุภาค Particle Accelerator เช่น LHC ย้อนกลับไปในยุคที่มนุษย์เริ่มตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่เล็กที่สุดในจักรวาล นักวิทยาศาสตร์เริ่มสร้างเครื่องมือเพื่อสำรวจโลกที่เล็กกว่าอะตอม แรกเริ่มนั้นเป็นเพียงเครื่องมือเล็กๆ ที่ใช้พลังงานไม่มาก แต่ความทะเยอทะยานของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาต้องการเห็นสิ่งที่เล็กกว่าเดิม แรงกว่าเดิม จุดเริ่มต้นของเครื่องเร่งอนุภาค คือการใช้สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ควบคุมและเร่งอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าให้วิ่งด้วยความเร็วสูงเกือบเท่าความเร็วแสง เมื่ออนุภาคเหล่านี้พุ่งชนกัน จะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา พลังงานนี้จะเปลี่ยนเป็นอนุภาคอื่น ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อนุภาคเหล่านี้อาจเป็นอนุภาคพื้นฐานที่ประกอบขึ้นเป็นทุกสิ่ง หรืออาจเป็นอนุภาคที่เคยมีอยู่ในช่วงแรกเริ่มของจักรวาลหลังบิ๊กแบงเสียอีก Large Hadron Collider หรือ LHC ที่ CERN คือเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลก ตั้งอยู่ใต้ดินชายแดนฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ LHC เป็นวงแหวนขนาด ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ภายในนั้นมีท่อสุญญากาศที่อนุภาควิ่งวนด้วยความเร็วใกล้เคียงแสง ก่อนที่จะถูกบังคับให้ชนกัน นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกมารวมตัวกันที่ CERN เพื่อศึกษาผลลัพธ์จากการชนเหล่านี้ LHC ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเครื่องจักรแห่งความหวัง มันช่วยให้เราเข้าใจความเป็นมาของจักรวาล กฎเกณฑ์ที่ควบคุมธรรมชาติ และอาจนำไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาล การค้นพบอนุภาคฮิกส์ Higgs Boson ในปี สองพันสิบสอง คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความสำเร็จของ LHC มันเป็นการยืนยันถึงทฤษฎีที่สำคัญที่สุดทฤษฎีหนึ่งในฟิสิกส์อนุภาค และเปิดประตูสู่การค้นพบใหม่ๆ อีกมากมาย จินตนาการถึงอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรซับซ้อน และนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังง่วนอยู่กับการวิเคราะห์ข้อมูล นั่นคือ LHC โลกที่การค้นพบเกิดขึ้นทุกวัน โลกที่เราพยายามไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจะเล่าให้ฟัง เพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์สนุกๆที่จะนำมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ